Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับกราบสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสอนตั้งค่าให้เกมรับเราเหนียวแน่นมากที่สุดนะครับผมสำหรับสไตล์ Long Ball Counter นะครับวันนี้มากับการตั้ง Center Back Anchoring ไว้ 2 ตัวนะครับผมก็คือการตั้งแบบนี้จะช่วยให้กองหลังของเราไม่หลุดตำแหน่งนะครับแล้วก็วิ่งในลายที่แบบขึ้นลงตามปกตินะครับผมไม่วิ่งเบ้ซ้ายเบ้ขวานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าการตั้งค่าแบบนี้แล้วคู่แข่งจะเป็นยังไงนะครับแล้วกองหลังของเราจะรับดีมากน้อยเพียงไหนนะครับผม ทีนี้เราก็จะ
Bueno, todos dicen que el fútbol es solo un juego.
มาบอก เทคนิควิธีการเล่นด้วยนะว่าเรา ควรที่จะเล่นแบบไหนในแต่ละ
Debería las expectativas.
จังหวะนะครับผมในแต่ละ
El ambiente es casi tribal, siente para despertar los instintos más primarios de muchos de nosotros.
เพนะครับ มา วันนี้เจอกับคู่แข่งที่เรียกว่าจัดตัวมาเป็นแบบแผนอะไรก็ไม่รู้แผนเขานะ ครับ
Parece una ocasión muy especial aquí en la capital.
แต่เราต้อง เล่น เกมรับให้ดีนะครับผม
Una escena bulliciosa ofrece el Emirates Stadium en el norte de esta gran ciudad.
ไม่ว่าจะเจอคู่แข่งแบบไหน ก็ตามนะครับอย่างจังหวะนี้นะครับผมจะบังคับตูลามมาบังนะครับผมบังในช่องที่เขาจะยิงได้นะครับผมเราต้องมองให้ออกนะ ครับว่าคู่แข่งจะยิงช่อง
Considera usted esencial?
ไหนนะครับผม
Sospecho que la función de Rubén Neves
แล้วเราต้องบังคับนักเตะเราไปบัง
sería plantarse firme en el medio campo, lo que le daría una mejor visión global para meter pases a izquierda y a derecha lo antes posible,
ยังไงนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ เคลียร์มาครับ เคลียร์ออก มาโมดิ คลิกมาให้เมสซี่ มาที่ ฟอร์ลันแทง
luego de recibir el esférico desde el fondo.
ต่อจังหวะนี้
Creo que es con Forlán.
ไม่ผ่าน คลิปนี้จะไม่ได้ เน้นเรื่องของเกมรุกสักเท่าไหร่นะครับผมจะเน้นเรื่องของเกมรับให้
¡Esta es la buena!
เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับ มาเมสซี่จังหวะนี้ฟอร์ลัน จะ ตัดยิงนะครับผมก็คือจังหวะนี้เขาจะยิงเท้าขวานะครับที่น่าจะบังคับกองหลัง
¡Cuidado que esta es muy buena! Modric.
ไปบัง
Barcelona hasta ahora no han puesto realmente a prueba al portero contrario y ahora es uno contra uno.
ทางที่เขา จะยิงนะครับผมก็คือ บังปิดมุมนั่นเองนะ ครับผมพยายามปิดมุมคู่แข่งให้ได้มากที่สุดนะ
Remate de Forlán. Intenta una incursión por la derecha.
ครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับฟอร์ลันจังหวะนี้กระแทกนะครับ
Forlán. Lo han cazado.
ใครที่แบบ อยากกระแทกคู่แข่งนั้นก็ กดฝั่งขวา
Otra chance en esta jugada, balón parado.
2ครั้งเนาะนะครับผมถ้าเป็นคนที่เล่นไม่มีปุ่มนะครับส่วนคนที่เล่นมีปุ่มก็
Makelele. Forlán.
น่า จะมีให้กดอยู่นะครับผมกดกระแทกอะนะครับ
Y ahora la tiene Messi.
ผมอันนั้นต้อง
Arremete hacia adelante.
ดูนิดนึงว่าต้องกดยังไงเนาะนะครับที่ไม่ได้เป็นสาย
Enorme oportunidad.
เล่นมีปุ่มอะเนาะในผมต้องขออภัยเรื่องนี้ละกันนะครับผมการกดกระแทกเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่นะครับผม
¡Buen balón!
พยายามกระแทกเอาละกันถ้าประชิดตัวแล้วเราก็พยายามกระแทกให้มันบังบอลได้อะไรประมาณนี้นะครับ
¡Forlán! De Bruyne. Neymar. Y lo vio venir para Cantona.
ในแต่ละจังหวะ แต่จังหวะการอ่านเกมเราก็ต้องมองให้ออกนะครับว่าคู่แข่งจะยิง
Mbappé.
ฝั่งไหนเนี่ยอย่างนี้นี่ครับผมยังไงเขาก็ต้องโยกมายิงฝั่งขวานะครับ
¡Qué buena bola! ¡Mbappé!
ฉะนั้นก็บังคับกองหลังไปบังฝั่งขวานะครับเท่าที่จะบังได้นะครับ
Y no quiere correr riesgos.
มันอาจจะไม่ได้บังได้ทุก
Estuvo bastante bien. Supo analizar la situación y se puso justo
จังหวะนะครับผมเพราะว่าบางที ถ้าคู่แข่ง
en donde tenía que estar.
ปั่นโค้งๆนะครับบังยังไงก็ไม่มิดนะครับผมแต่เราก็ต้องรู้ว่าคู่แข่งจะยิงทิศทางไหนเนาะนะครับเวลาอ่านเกมคู่แข่งนะ
¡Pase al hueco! Ahora Modric.
ครับ
Modric decide jugar.
อย่างเราก็เหมือนกันเห็นไหมยังไงเราก็ล็อกมายิงซ้ายนะครับถ้าเป็นเมสซี่นะครับถ้าเป็นคู่แข่งที่ใช้นักเตะ
¡El cañonazo!
ถนัดเท้าขวา
Con este 0-0 esperamos que las emociones crezcan y que ojalá veamos un gol.
ยังไงเขาก็ต้องล็อกเข้าไป ยิงฝั่งขวาแน่นอน นะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ
La filtra.
มาในช่วงครึ่งหลังจังหวะนี้
Arremete y le saca el balón.
เราคู่ ขึ้นบอลไม่ดี เคลียร์ก่อน 1-2 กัน จังหวะนี้หลุดไหมไม่หลุดเลยครับคานาวาโรยังเก็บได้
El balón le llega. Filtrada.
มาแล้วคู่แข่งบุกต่อเนื่องครับจังหวะนี้บัง แล้วโอ้โหเข้าทางนะครับจังหวะนี้ก็ต้องยอมนะครับผมจังหวะเข้าทางนี่มีเรื่อยๆอยู่แล้วนะผมเราต้องใจเย็นแล้วก็อ่านเกมให้ขาดนะครับจังหวะออกบอลนะครับเก็บบอลได้ไม่รู้จะเอาไปไหนเคลียร์ก่อนเลยสาดยาวเลยนะครับแต่ที่นั่นก็ยังติดอยู่ว่าแบบจ่ายบอลสั้นต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะครับ สำคัญเลยถ้าแบบเราตัดบอลได้นะครับในหน้ากรอบเขตโทษเรามันยังอันตรายอยู่เรากดเคลียร์เลยนะครับผมเคลียร์สาดบอลยาวเลยนะครับแล้วดูครับจังหวะนี้คู่แข่งให้มาที่เอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้ที่เลือกที่จะให้มาเกเรเล่นะครับผมเสียบนะครับผมเสียบตัดนะทุกคนเพราะว่าเขาจะ ยิงขวาอยู่แล้วเนี่ยตัดเพื่อที่จะให้ลูกบอล ถึงลูกบอลจะ พุ่งเนี่ย ก็ต้องมีบ้างที่มันจะติดมาเกเรเล่นะครับอย่างจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ แล้วหลุดมาอีกครั้งหนึ่งครับเลือกอาราโคครับมาบังนะครับเขาโยกมาฝั่งขวานะครับผมแล้วก็มาบล็อกฝั่งขวานั่นเองนะครับลักษณะการเล่นก็คือ มองตัวนักเตะให้ออกนะครับว่าคู่แข่งใช้ใครนะครับและจะโยกมายิงฝั่งไหนนะครับ บังคับทิศทางไปบังฝั่งนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ยังไงคู่แข่งก็ต้องโยกเข้าเท้าถนัดนะครับน้อยมากที่แบบจะยิงเท้าที่ไม่ถนัดแล้วมันจะได้ประตูนะครับเพราะว่าประตูฝั่งเรามันก็ปิดมุมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราต้อง มาบังทางในทิศทางที่ คู่แข่งไม่ได้เปรียบเรานั่นเองนะครับจังหวะไหนที่แบบมีจังหวะเน่งๆอะไรแบบนี้นะครับ เราต้องบังทางให้ถูกนะครับเน้นบังทางนะครับแล้วก็อ่านเกมนะทุกคน นะครับจังหวะนี้คู่แข่งได้ซัด เคลียร์ก่อนเลย ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการเน้นย้ำในเรื่องของเกมรับให้นะครับผมว่าเราควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับผม ทุกสไตล์แหละนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็ตั้งแบบนี้ได้นะครับแบบนี้เชื่อไม่ได้ตั้งอะไรเยอะแยะนะครับผมก็มีแค่ anchoring 2 ตัวสำหรับ center back นะครับผมแล้วก็ มาเล่นเรื่องของเกมรับเอานะครับผมเวลาเราตั้งค่าไปแล้วเราก็ต้องมาคุมกองหลังของเราให้ได้อีกทีหนึ่งนะครับต่อให้เราจะตั้งค่าดีแค่ไหนถ้าเราคุมกองหลังไม่ได้นะครับมันก็จบอยู่ดีนะครับผมฉะนั้น คุมกองหลังให้เก่งนะครับผมเกมรับของเราจะเหนียวแน่นแน่นอนนะครับผมแบบนี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม